สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ ไป เรากับป้าท้ายบ้านนะคะ
ตกฝนรินเผื่อมีเห็ดขึ้น เห็ดอะไรหนึ่งดอกย่า
<laughs> เห็ดอะไรเนี่ยดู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 
เห็ดวงแหวน
เห็ดวงแหวนเหรอ ไม่แน่นะ ตาป้าท้ายบ้านดีกว่าตาค่อยอีกนะ เห็นตลอด เห็นตลอด
แล้วก็เขี่ยมันก็จะเจอ
เมื่อค่อยมาจากมุกดาหารเห็นเขาหาเห็ดในป่า
ย่าก็เลยแวะ
ข้างถนนก็เลยแวะกับลูกชายแวะหา
ก็เลย
นี่ไง
ไหน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นั่นยาย
นี่ไง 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 เจอแล้วนี่
เฮ้ยย่าดูเห็นอะไรเลย
สะพายติบเข่าพร้อมบัดนี้ ไปที่บ้านนี่ไง ดอกนี้นี่ เห็ดนี่ นี่เห็ดนี่เห็ด
ก็เขี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้อะ
นี่ไง นี่เห็ดเผาะนะ อันนี้นะไม่ใช่เห็ดอะไรนะนี่เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะหนังนะ
เห็ดเผาะหนัง เอามา เอา มาเคลียร์อีกมาเคลียร์ ก็เห็นเห็ดแล้วพี่น้องมามามา
สวัสดีค่ะเราเห็นเห็ดอีกแล้วนะ เวลาเห็ดฝนตกมันก็จะออกนะ
มันจะออกนี่เนี่ยมันจะนี่เนี่ยดอกนี้อีกนี่
นี่ไงเห็นอะไรนะคะ
นี่สองแล้วโอ้ยไปได้บ้านไปได้บ้าน
สองดอกแล้วสองดอก เห็นพอดีเลยโอ้โห
นี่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 เลยนี่เลยไปได้วะ
ถ่าย
นี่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 สอง นี่สองสาม สามสี่ โอ้ยห้า โอ้ หกโอ้ย
ดีกว่าย่าไปเขี่ยในป่า
ใช่
ย่าในป่าย่าจะสองดอก
ในป่าไม่เห็นเลย ได้สองดอกเดียวดูดู
ว้า นี่นะคะ โลกนี้มันช่างมีจริง
กดให้ค่อยหน่อยค่อยไม่มีมือกด
ได้
กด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  เจอเห็ดเผาะแล้ว เอาหาหาหา หาหา
ดาด้าไม่เคยหาเจอนะดาด้า วิ่งมาอีกแล้วดาด้า
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วดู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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ดาด้าใส่เสื้อพีซีด้วยป่ะ
เอ้าเสื้อค่อยไม่ได้ซัก
เอาอีกแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกทีนะดาด้า
เอาดูหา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  ดูนะคะ FC
โอ้ย่าคือตาดีแท้
นี่แหละ
ตาทำมาหากิน
ดู ตาทำมาหากิน
อ่ะ
หาแม่ย่า
ดาด้า
เอาหาอีก
ไหนไหนไหน
หาดาด้าหา
หา
เดี๋ยวค่อยใส่ขากล้องกันนะ
ใส่เลย เราต้องถอยเราต้องถอยแล้ว
ถอยหน่อยย่า เพราะว่าฝนมันตก
ตัวมันสั่นแล้วมันก็เลยออก
มันไม่ขาวนะมันสีนี้มันไม่เห็นเนาะ ขูดเท่านี้บ่ยาก
เออขูดนั่นน่ะ
ไม่ต้องขูดมันลอยขึ้นมาให้เราเห็น
แล้ว ค่อยมันตาไม่เห็นเลยค่อยมาดูอยู่นะเมื่อวานนี้ก็ไม่เห็นสักดอก
มันก็นี่แหละมันลอยขึ้นมันอันนี้มันเห็นแล้วดอกหนึ่งแล้วก็เราก็ เขี่ยเขี่ยไปมันก็เจอ
อ๋อมันโผล่ขึ้นมาเลยบ่ย่า
มันเป็นกระจุกเลย
มันจุกมันก็เป็นกระจุกกระจุกของมัน
เมื่อวานค่อยก็เจออยู่หน้าบ้านย่านะตั้งเยอะ
โอ
อืม
้
ถ้าเรามีเชื้อแล้วเราฝังไว้มันจะออกอีกออกนี่นะ
ค่อยก็บอกแม่มีอยู่ว่าเอ้ยเฒ่าก็เก็บมาให้แม่นะเด้อเห็น
อืม
ไม่ปลูกไว้
เมื่อวานนี้ค่อยต้มให้ป้าเมื่อวานนี่ทั้งแก่ทั้งอ่อนผสมกัน
เออมันออกใหม่เนี่ยอันเก่าเนี่ยเนาะ
อืมอ่อน อันเก่านี่อันใหม่นี่
ไม่ตรงหน้าบ้านป้านั้นน่าจะออกแล้วนะปีที่แล้วออกดีๆนะไม่ได้
อืม ไม่ออกค่อยดูแล้ว
นั่นแหละ
มันถมมันไม่ออกอืม เอาหาหาตาใครดีได้ตาลายไม่เห็น
นี่ไงตาอยู่ตรงน้ำนี่เยอะ
อืม
ตรงน้ำไหลที่มันก็เยอะๆ
ใช่
มันจะออกมันจะโผล่ออกมา
มันจะโผล่ออกมาแล้วก็จะเห็น แต่เขียนอย่างนี้เราไม่เห็นหรอกเพราะว่าเรามันไม่มีที่มาที่ไป
อ่ะ เออใช่มันไม่มีที่มาที่ไปจริงนี่ไงนี่ดอกนี้ออกอีกแล้วนี่ไง
อุ้ยย่าน่ะตาดีจังเลย
<laughs>
เนาะ
เออนี่ไง
มันย่ามันปิดหมดแล้วเนาะ
เออหญ้ามันปิดแล้วมันเราก็ต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปมันก็จะเห็น มันเขาที่เขาเอาช้อนขูดขูดขูดนะ
อืม ค่อยละหาย่ำเลิกค่อยละไม่เห็นสักที
นี่นะคะอยู่ๆเห็ดก็ขึ้นเป็นละรอบที่เท่าไหร่แล้ว
รอบที่เท่าไหร่แล้วที่เราหารอบที่สองหรือรอบที่สาม
หลายรอบแล้วนะตรงนี้เนาะ
รอบสองหรือรอบสาม
มันยังไม่แก่ใช่ไหมย่า
อืมแก่แล้ว
แต่แสดงว่ามัน
แก่แล้วมันเบาแล้วแก่ออกแก่แล้ว
เออ มันแก่แล้ว
นะ
อืมตั้งแต่โตแล้ว
มันดำแล้ว มันออกตั้งแต่รุ่นอันนั้นแล้ว
ดำแล้ว รุ่นที่เราเอานั่นแหละ
มันเป็นก้าได้แล้วนี่เห็นนะ
แต่เราหาไม่เจอเฉย
ใช่ไหม
กระดาษ
ลองดูใช่ไหม
ๆไม่ใช่ใช่โอ้
เออใช่ โอ้
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
มันดำเนาะมันได้
จ้า
เห็นไหม
หาไม่เห็นเนาะ
เอาหาดีๆไม่ได้มันออกมันมี
เออ ต้องเกี่ยวอีกนะมันมีอีกเนี่ย
เออ
มันมีเคลียร์
มันมี
เคลียร์
ขูดจนซ่อนหักคุณนะ
<laughs> ไม่ใช่ก้อนหิน เออ
พอมองไปเอ้ามันเห็นนี่ว่านะ
เฮ้ย เฮ้ยเห็น
ไม่ใช่
ยี่เออเชื่อเหรอ
โอ้เสือมัน
เออดอกน้อย
เออ มันจะขึ้นตลอดเนาะ
เออ
แปลกนะอยู่ๆมันก็เห็นเฉยเลยนะ
มันฝังอยู่ลึกเนาะ
เอาจริง
ขูดจนทรพี่ฮักคุณแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยแล้วเราจะเอาไปฝังไว้ตรงไหนอีกนะ
อืม ฝังเสือฝังไว้นี่แหละ
ฝัง ไว้โคน ฝังไว้โคนเดี๋ยวมันก็มันบานมันก็
แตกออก
ไหลไปเนาะ
อ่า
โอ้ไหลตามน้ำเหรอ
เออ
ไหลตามน้ำ ไหลตามน้ำมันก็ออกอีก
ถ้ามันเป็นแผลเดี๋ยว เออ
เจอของดีเจ้
เจอของดี
ดี
แต่หมดแล้วหมดแล้ว
หาเห็ด
เราน่ะตาถั่วเราน่ะ
อืม
เออ
อย่าล้มนะ
เราละตาตัว
อย่าล้ม ถ้าล้มเลยถ้าล้มนี่
ไม่คอยวิ่งให้ย่าชี้ได้ช็อต
เหรอ
ยังไงของอันเนาะ
อุ้ยไหนไหนดูสิ
นี่
ถ้าล้มมันจะได้ช็อตเยอะเดี๋ยวเรา
ตั้งบักหลาย
ไหนไหนดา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 โชว์หน่อยดาดา
ปังเลยนะ
นี่
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้
<laughs> เป็นไงล่ะ
เห็นไหม ของค่อยเนี่ย
ดาดาวันที่เรามาหาสองคนเราไม่ได้เลยเนาะ
เรา ตาถั่วไม่เห็นสักเม็ด
เห็น FC บอกน้องแอนป้าจะบ้านหาเห็ดเพาะได้เยอะเลย
อืม
แสดงว่าตาแกดีดี
อันนี้ย่าเจออันนี้ย่า
อืม
เอาเหรอ
ย่าน่ะตาดีดีอุ้ยนี่เจออีกแล้วหนึ่งเม็ดนี่
เอา
โอ้ยเม็ดหินนะ
โอ้ย
จริงๆนะ FC เม็ดหินกับเม็ดเห็ดเผาะเนี่ยมันเหมือนกันเลย
มันคล้ายกัน
เนี่ยเห็นไหม ถ้า FC มาหา
อืม
FC ก็จะไม่เห็นก็จะเห็นแต่เม็ด
มันเหมือนกันเลย มันเหมือนกันเลย ไปเราไปด้านหน้ากัน
กินข้าวกันแล้วบอก
ไปด้านหน้า กินแล้ว
โอ้ยข่อยก็ว่าจะมากินเขา
บ่
แต่เสือ
ไม่ว่าจะพาไปถางหญ้าตรงนั้นนะ
ทางญาติตรงไหน
ตรงรั้วบ้านป้าอ้วนนะ
เออไปะเรากินข้าวก่อนปะ
ไปกินข้าวไป
กินข้าวแล้วก็ไป
เพราะว่า จะชวนไป จะชวนดาด้าไปดาด้าบอกว่ากินข้าวก่อน
เออ
เขาก็ขึ้นมากินข้าว
ฝนตก ฝนตกแดดออกตื่นแล้วบ่มีน้อยนี่ เมน มีน้อย
ระวังระวัง
มีน้อยไปกับเมสิไม้ ไปกับสิไม้ มาเดินมา มา อืม เดี๋ยวค่อยขึ้นมามันเปียก ไป
มดกัด
มดกัดดัก
มดกัดหลัง
มดกระหลัง
หมดกระดาษ
หรือว่ามดกัดดัก <laughs> กัดหลังเหรอ โอ้
โอ้ยอยากได้ชุดนอนชุดนี้จังเลยอ่ะ
สวยมากเลย
เอ้าเหยียบอะไรแตก
อะไร อะไร ปะ
โอ้ หลอดไฟเก่า
เมน โอ
เอาอย่าบอกนะหาเห็ดอีกหาเห็ดอีก
้ เจออีกแล้วเห็ด
จริงบอก
อีหลี
ย่าเห็ดเพาะบอก
บอ
อะไร
เห็ดอะไรนะ
ฮะ
เห็ดตีนช้าง
นะเห็ดโอ้ เห็ดตีนช้าง
ออก หน้าบ้านป้าคำใส
โอ้เห็ดตีนช้างอ๋อที่กินเหมือนที่บ้านพี่ยูโรใช่ไหม
อืม ใช่เหมือนกับบ้านคุณยูโร
อยากได้ชุดนอนชุดนี้จังเลยทำไงจะได้ชุดนอน
เห็นไหมเห็นไหมมินเห็ดนี่ เห็ดดอกน้อยนี่
มัน
เห็ดดอกน้อยป่ะ
ป้าไทยบ้านเห็ดตีนช้าง อ๋อ
<laughs> เห็ดตีนช้างออก
ปวดไฟ
ฮะ
ปวดไฟ
ใครเปิดไฟ
เปิดไฟ
ปวด
ปวดไฟ
ไฟ
เอาปวดไฟหรือเปิดไฟเนี่ย อ๋อ ปอกไฟปอกไฟ
หลอดไฟหลอดไฟ หลอดไฟ
อะไร
อันนี้เหรอดอกไฟ หน้าบ้านลุงพันธุ์ ไหนเพื่อนพันธุ์ว่าจะมาอีก2-3
เอ้า
วันทำไมไม่เห็นมา
ลุงพันบอก 2-3 วันจะมา
มีที่ทำแผลอ่ะ
เอ้ย
อ๋อใช่มันเป็นเหมือนที่ทำแผลแหละลูก
เออ
มันเป็นนั่นแหละที่ทำแผลแหละปะ
อืมไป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 
ป้ายมานี่
ถอยหลังทำไม
ไป
ตรงไหนมีดิน
ฮะ
ถอยหลัง
ตรงนั้นมันก็มี
ทำไมป้าไทยบ้านทำไมไม่ขับรถลงมา
อ้าวไปแต่บ้านไม่ขับรถลงมา
เดี๋ยวค่อยขึ้น
ปะ
ไป
เราไม่มีรถใช้แล้วเราไม่เอาลงมา เวลาไปนู่นไปนี่จะใช้อ้าวขนมอะไรล่ะลูก ขนมอะไรคะ
สาวไทยมาเดินหันหลังให้อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
<laughs> เออ
เอาตีตีนขอทางหน่อยขอทางหน่อย
อ่ะขอทางหน่อยขอทางป้าแอน
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
ไป
ขอทางหน่อยขอ
เออ <laughs> โอ
ขอทางหน่อ้ย
ไม่เอาลูกไม่เอามานี่มานี่มาทางนี้ มาทางนี้ไม่เอา <laughs> ไป เดี๋ยวก็ฟ้าเดี๋ยวก็เห็ดก็ออกแถวนี้แหละนี่ ข้างบ้านลุงในเห็ดก็จะออก
มันออมแอมนี่เอง
มันสวยจริงๆนะมองไปเนี่ย
โอ้โหสวย
ใช่หมอกลงหมอกมันลง
สวยมาก
หมอกลงฝนหยุดตกมันจะหมอกมันจะลงอายหมอกมันขึ้น
ถ้าเป็นภูเขาก็เนาะ
ใช่ถ้าเป็นภูเขามันก็จะ
มากับ
โอ้จะรู้เลยเนาะ
เป็น
เฮ้ยทำไงจะได้
ถ้าอยู่กกอกมันจะเป็นแบบ
ชุดนอนนี้เนาะชุดนอนนี้สวยจังเลย
ป้าแอนเข้าไปดูสิบอกงี้เปรี้ยว
ที่กกอกมันจะ
ไม่น้อย
มานี่ก่อนเอาอันนี้ให้หมาก่อน
ดูสิ
เอาไปให้สองแสบแล้วเอาให้สองแสบ
แต่มาอีกแล้ว
อืม
เอากับข้าวไปให้สองแสบแล้ว
สองแสบ
<laughs>
มีน้อย
เอ๊ะ
เป็นไงล่ะตัวเอง
ทำไมเจ้าทำไมคือไม่รอแท่บานเนี่ยเจ้าขมมเมมแท่บานเนี่ย ฮะ
เจ้าทำไมหล่อแท้
เจ้าทำไมมอมแมมจังเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเอาให้เอาให้
อุ้ยอุ้ย
เออ
รอจะไม่มีอ่ะ
รอจะไม่มี
อยู่นี่นะอย่าเข้าไปกับ
เออ
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
รอเราเอาการ นั่นแหละ ไม่เดินเข้าไป
อืม
ผสมกับหัวอาหารผสมมัน
เออ
เขาเรียกว่า หนูไม่อยู่แล้ว
ผสมก่อนผสมก่อน โอ้ บอตั้งอันนี้ก็ถือ
เอ้า
อืม
ขนมก็กินดิ แกะได้เปล่า เออนี่แหละกินเลยลูก ล้างหน้ายัง
ตรงนี้มีเห็ดเผาะหรือเปล่าย่าดูดิน่ะ มันเคยมีแล้วตรงนี้น่ะ
เยอะด้วยเขาเอาดินถม
เนี่ยย่าลองเดินเข้าไปดูดิไป
มันดินถมไปแล้วมันไม่มีนะ
มา อืม เนี่ยตรงนี้มันเคยมีด้วยนี่
เยอะด้วยนะ
อืม
เนี่ยมันลงมาแถวนี้เลยเนี่ยเยอะ
เผื่อย่าสายตาดี
มองนี่เลยมองนี่เลย
ใช่มองนั่นแหละ
เมนเมน
อร่อยไหมอร่อยไหม ไม่มีอ่ะ ธรรมดาถ้าเห็นนะพี่แอน
ถ้าเห็นมันไม่ต้องหายาก
อืม
มันจะโผล่ขึ้นมาเลย
เห็นเลยใช่ไหม
เออถ้าฝนตกเนี่ยก็ดินมันซะ
อืม
เออมันจะ
น้ำมันซะแล้วมันก็จะเห็น
จ้า เออ
ก็จะเห็นเลย
แสดงว่าไม่มีแล้ว
กินอะไรคะ
หายาก
อืม
กินขนมค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้
อ่ะไม่มีนะคะ FC ปีนี้ไม่เห็นแล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ
จ้า
เนี่ยพี่แอนถ้าฝนตกงี้นะนี่นะมันก็จะลอยโผล่ขึ้นมาขาวๆเลย
เออมันลอยเลยเนาะ
เพราะว่าฝนมันชะหน้าดิน
เออ